ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Beat Brave Soul Dragon Ball Legend นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball โดครั้ง7บาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะ กดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับ Treasure Map นะครับของ Big Mom นะครับได้มาเลยครับที่มีความยากครับอยู่ในระดับของคณะปฏิวัตินะครับที่ค่อนข้างจะ <laughs> โอ้โหอวยคณะปฏิวัติเหลือเกินนะครับมาลุยกันเลยครับ ก็การเล่น Treasure Map ก็เหมือนเดิมเนาะลงเล่นกันไปบอส4ตัว3ตัวก็แล้วแต่5ตัวดิ6ตัวดิ3 4ตัวเลย6ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณอยู่ในเรือไม้คุณสามารถใช้ทีมซ้ำได้ถ้าหากขึ้นมาอยู่ในเรือของเงินหรือเรือทองหรือแกรไลหรือนิเวอร์เนี่ยคุณต้องจัดทีมห้ามซ้ำกัน5ทีมนะครับก็จะยากกว่าแต่ของรางวัลเนี่ยก็จะได้เยอะตามเรือด้วยนะเรือไม้จะน้อยสุดนะครับแต้มขั้นต่ำที่ควรทำให้ได้อยู่ที่3ล้านแต้มสูงสุดอยู่ที่10ล้านแต้มนะครับ มาครับเริ่มมาจากบอสลับนะครับบอสลับนะครับผมใช้ทีมนะครับคือแบบเค้นความคิดขั้นสุดเลยครับ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องพึ่งกัปตันนะครับก็คือจะเป็นอุซป เวกาพังนะครับ6ดาวธรรมดานะครับตัวนี้ไม่คูณแต้มใส่มาเพื่อจะได้ผ่านครับเพราะถ้าหากไม่ใส่มา มันก็ไม่ผ่าน <laughs> บอกเลยมันไม่ผ่านผมลืมเปลี่ยนสีต้องเป็นสีของเวกาพังนะครับเอาเวกาพังขึ้นต้นนะครับเพราะตัวของเวกาพังเนี่ยเริ่มต้นเกมมานะครับจะมีการ buff ล็อกค่าเชนแบบเพิ่มได้5 turn ถ้าหากเป็นอุซปเริ่มเกมมาจะมีการ buff โจมตี5 turn นะครับมันต่าง buff กันนะต้องใช้เวกาพังขึ้นต้นนะครับ แล้วก็มีเป็นน้องตายวันด้านะครับ6ดาวนะครับของ Treasure Map นะครับ เป็นแฟรงกี้นะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับเป็นนามิคาริน่านะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับแล้วก็เป็น มีฮอกโพนานะครับ6ดาวบวกตัวฟรีก็ว่าได้เพราะเดือนก่อนมันแจกอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนนะครับใช้เป็นไอ้เจ้าซาโบใหม่นะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรมากหรอกแต่แค่ว่ามันเพิ่มแต้มเยอะ มาลุยกันเลยครับซึ่ง
行くぞ、どうした娘。
เพื่อซาโบเนี่ยซาโบมันไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรมากนักหรอกนะ แต่แค่ว่ามันคูณแต้มเยอะที่ย้ำไปนะครับ <laughs> มันคูณแต้มเยอะชะมัดเลยอ่ะแต่ ตัวแม่งไม่ได้มีประโยชน์เลย จริงๆเล่นตัวอื่นนะตรงๆนะตัวอื่นดีกว่า แต่ติดที่ว่ามันคูณแต้ม <laughs> ก็เลยต้องใช้งานมันมาครับกลุ่ม2นะครับกลุ่ม2เจอกับไคโดนะครับมีเกราะนะครับบาเรียมีการลดถ้าหากค่าเชนนะครับไม่ถึง 2.75 จะลดโจมตีลงไปมีเกราะฟ้ามีลดความแรงแก้วซึ่งไอ้เจ้าลดความแรงแก้วช่างมันเถอะมันลดแค่ 30% นะครับแล้วก็มีการถ้าหากเราทำการ buff ของเพิ่ม chain หรือล็อกค่า chain จะถูกลด turn ไป2 turn นะครับ ตรงนี้ก็ให้กดเปลี่ยนตัวทุกอย่างที่มีไปน้องตายวันด้ากดเปลี่ยนตัวไปครับ
この特攻から逃げられるか。
และกดไม่ตายไปครับ ซึ่งไอ้เกราะบาเรียเนี่ยเราจะไม่ล้างแต่เราจะตีทะลุไป ตัวที่สามารถตีทะลุได้ของทีมนี้ก็จะเป็นน้องต่ายวันด้าแฟรงกี้อุซบเวกพังครับที่สามารถตีทะลุได้นะ3ตัวนี้เพราะงั้นก็จะปิดด้วย เริ่มด้วยนามิคลีน่า มีฮอกเพอร์นาแล้วก็เป็นซาโบซาโบมันตีทะลุไม่ได้ใช่ไหมขอเช็คอีกทีสิ ซาโบเพื่อนมันตีทะลุไม่ได้เพราะงั้นก็เป็น นามิคลีน่า เป็นมีฮอก แล้วก็ซาโบแล้วก็อุซบแล้วก็เป็นแฟรงกี้ปิดฉากด้วยเป็นน้องต่ายวันด้านะครับประมาณนี้
見苦しいな。
เห็นไหมเราไม่ต้องล้างเราตีทะลุไปเลยเพราะอาบีหลักขอเจ้าอุซบแฟรงกี้น้องต่ายวันด้าสามารถตีแบบทะลุได้นะครับ แล้วก็บอสนะครับบิ๊กมัมนะครับตอนสาวนะครับก็มีการลด ถ้าหาค่าเชต่ำกว่า3เท่าโจมตีลดลงไป ถ้าเราไม่ทำการ buff ล็อกค่า chain ไว้ก่อนเจอบอส เราจะเจอกับ buff ค่า chain 1.1 เท่า 12 turn ซึ่งไม่มีตัวละครแก้ได้ไม่มีเมื่อวานหาในไลฟ์แล้วไม่มี เพราะงั้นก็ต้องเล่น combo อย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า ถ้าถามว่าอะไรแทนอะไรได้ ขออภัยเลยครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ขอตอบตรงๆเลยว่า ไม่รู้ครับเพราะ มัน ว่าไงอ่ะ นี่คือสุดแล้วครับ <laughs> นี่คือสุดแล้ว ไปถึงสุดความสามารถผมเลยครับ ผมไม่สามารถหาอะไรมาแทนได้อีกแล้วครับ มันสุดแล้วครับ ตัวที่พอแทนได้คือจะเป็นแฟรงกี้ เพราะแฟรงกี้หาตัวที่มีการ buff อื่นๆ หรือสามารถตีแบบทะลุเกราะอะไรก็ได้ เอามาแทนได้ แฟรงกี้อ่ะแทนได้ แต่นอกนั้นน่ะ มันสุดความสามารถผมเลยครับ ไม่สามารถ อันนี้ยอมรับเลย ผมไม่สามารถจัดทีมที่ ดูดีกว่านี้ได้แล้ว สุดจริงๆ <laughs> นั่งยากเกิน มาตีกันเลยครับ ประมาณนี้ครับ บอสลับนะครับ แบบโคตรสุดความสามารถนะครับ รองบอสตัวแรกนะครับ ก็คือจะเป็นหนวดดำนะครับ ก็สำคัญแค่ซันจิตัวฟรี กัปตันเป็น ลูฟี่ 5 ดาวบวกตัวฟรีครับ จบครับสำคัญแค่2 ตัวและ
おでんがカイドウに殺された日、
ตัวฟรีด้วย
この国は止まったんだろう。
แฟรงกี้ก็ฟรี โซโลก็ฟรี นามิก็ฟรี ที่เป็นตัวละครฟรีทั้งหมดนะ จะ quest มือใหม่นะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็ต่อจากนี้ไปครับ มันก็จะง่ายทั้งหมดแหละ <laughs> เพราะบอสที่ยากสุดคือบอสลับนะครับ บอสใหญ่มันก็ยังไม่ได้ยากมากนะ แต่บอสลับเนี่ยคือยากสุดเลยนะครับ เพราะงั้นต่อจากนี้ไปก็จะ ง่ายทั้งหมดเลยครับ <laughs> ยากจริง ยากจริงนะครับ ถ้าหาใส่แบบว่าตัวละครที่เพิ่มแต้มโดยที่ว่าไม่ใช้เป็นอุซปไว้ก็พังนะ หาทางออกไม่เจอครับ ไออุซปไว้ก็พังอ่ะคือคำตอบที่สุดแล้วของผมนะครับ หาไม่ได้แล้วมากกว่านี้แล้ว หนวดดำนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแก้วนะครับแค่ทางสีมีการ buff ของเกราะทองเกราะบาเลียนะครับ ใช้ซันจิไปเลยครับ 1 ครั้ง จบ แล้วก็ลูฟี่ทำการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ เห็นไหมง่ายๆ ซันจิลูฟี่ก็จบนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับรองบอสของอัลบิดาโคบี้นะครับ อันนี้ก็ปัญหาก็คือว่ามันมีเกราะบาเลีย แก้ว G 2 อัน ผมก็หามาล้างไม่ได้ ผมก็เลยเอาทางเลือกสุดท้ายคือใช้กับตันน้องต่ายไปเลยครับ น้องต่าย 6 ดาวบวกตัวฟรี เอ้ยตัว 6 ดาวธรรมดานะครับ 6 ดาวบวกนะ ตัวนี้ไม่คูณแต้ม แต่สามารถตีแบบทะลุ เกราะบาเลียได้ เพราะงั้นก็เลยใช้เป็นน้องต่าย 6 ดาวบวกไปเลยนะครับ เอาแบบเส้นคิดไปเลย แต่ผ่านได้แน่ๆ นอกนั้นสำคัญนะครับ ก็จะมีเป็น ลูฟี่นะครับ อาบน้ำทำการล้างของเผาไหม้ 6 turn เป็นโรบินนะครับ โรบินตัวฟรีล้างของใบกัปตัน
か弱い女性に
5 turn
そんな大勢で押しかけるなん
support นะครับ ก็คือจะเป็นเลลี่นะครับ
やば。
6 ดาว 6 ดาวบวกนะล้างของใบกัปตัน
さらなる成長が楽しみだよ。
1 turn นะครับ ก็ตำแหน่งของเจ้าโคล่าแล้วก็พี่ไม้เนี่ยมันฟรีก็หาอะไรมาใส่ก็ได้ ถ้าหากคุณไม่มีตัวละครที่สามารถล้างเผาไหม้ก็หาเอามาเสริมแทนไอ้เจ้าโคล่าพี่ไม้ก็ได้นะครับ เสริมได้หมดเลยนะ เพราะตำแหน่งของโคล่าพี่ไม้เนี่ยมันคือว่างเปล่านะ ใส่อะไรมาก็ได้นะครับ มาลุยกันเลยครับส่วนเพื่อนเนี่ยจะเป็นใครก็ได้
どうしたの？様子が変だよ。
เป็น โพล่าก็ได้ เป็นลูฟี่ก็ได้ เอาใครเป็นเพื่อนก็ได้ <laughs> เพราะว่าสำคัญนะครับสำคัญคือแค่ว่าเนี่ยน้องต่ายสามารถตีแบบทะลุเกราะได้ แล้วก็ไอ้เจ้าโรบินลูฟี่อาบน้ำสามารถล้าง buff ได้ก็จบนะครับ คือมันเจอเกราะ barrier หาตัวล้างเกราะ barrier ยากก็เลยเอาแบบตีทะลุเกราะไปเลยละกันจะได้ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็แก้วจีมันก็หายากเพราะงั้นก็ ทะลุไปเลยจบไปเลย เนาะแค่เสียตัวคูณแต้มไปแค่ตัวเดียว แต่เพื่อความไวในการผ่านด่าน แล้วก็ผ่านได้แบบชิวๆก็คิดว่าคุ้มนะครับ เจอใบกัปตันนะครับ6นะครับ เจอเผาไหม้5นะครับเกราะ บาเลียแก้วจี2อันนะครับ ตรงนี้ก็กดเป็นลูฟี่อาบน้ำทำการล้างของเผาไหม้นะครับ มีการ buff โจมตีขึ้นมานะครับ เป็นโรบินในการทำการล้างของใบกัปตันนะครับ แล้วก็เป็นน้องตายนะครับ กดไม้ตายด้วยก็ได้ครับทำการ buff ของ F แก้วขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ตูมเห็นไหมง่ายๆ บอสรองนะครับของมิงโก้นะครับสำคัญแค่2ตัวก็คือจะเป็นมีฮอกพาโดน่านะครับ6ดาวบวก ซึ่งเรียกว่าตัวฟรีก็ได้เพราะจากเดือนก่อนนะครับ แล้วก็เป็น
この力、
บวก R นะครับ 5ดาวบวกนะครับตัวฟรีของเดือนก่อนนะครับสำคัญแค่2ตัวนะ
慎み。
ตรงนั้นคือใส่อะไรมาก็ได้หมดนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็สำคัญแค่2ตัวนะ ก็จบแล้ว
さあ、どうする？
<laughs> มันไม่ได้ยากนะครับ ก็ที่บอกนะครับว่าด่านที่ยากที่สุดนะ ก็คือเป็นบอสลับ ถ้าหากผ่านบอสลับมาได้ก็คือจบ ซึ่งบอสลับนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องสู้ก็ได้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องสู้ เพราะบอสลับอ่ะมันเลือกได้ว่าจะสู้หรือไม่สู้นะ ก็ได้ ถ้าหากไม่ไหวจริงๆนะ แต่แค่ว่าบอสลับเนี่ยมันได้แต้มเยอะ สู้ไปอ่ะมันคุ้มกว่า เปลี่ยนแก้วนะครับเป็นมืดมนนะครับ แล้วก็มีการ buff ของเกราะฟ้า 12 เธอนะครับ ก็เปลี่ยนตัวกดไม้ตายก็แล้วก็มีการกดโบอาโบอานะครับทำการลดเกราะนะครับ คือเราล้างไม่ไหวนะครับ มันเยอะเกินไปก็ลดเกราะก็พอนะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ จบครับ บอสรองนะครับพี่เคนะครับมิสออซันเดย์นะครับสำคัญก็คือจะเป็นบิ๊กมัม บิ๊กมัมตัวฟรีจากพาเลคิงตอนนี้ แล้วก็เป็นกัปตันของบาร์กี้ Treasure Map
俺は
ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีบาร์กี้ Treasure Map มี
隣にいたシャンクスがあ まりに有望すぎ
2 ทางเลือก
夢なんて捨てちまって。
1. หาเพื่อนบาร์กี้ 2. หาเพื่อนกาลิง เพราะด่านนี้มันอวยกาลิง ใช้กัปตันเป็นกาลิงจะง่ายกว่า ถ้าหากไม่มีหาเพื่อนก็ได้ ถ้าหากหาเพื่อนไม่ได้ก็ใช้บาร์กี้แบบผม ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาลุยกันเลยครับ ที่บอกว่าต้องใช้บาร์กี้หรือการลิงเพราะบอสเนี่ยมันมี ปิดไม้ตาย 10 turn กัปตันของบาร์กี้นะครับมันสามารถกันปิดไม้ตายได้ 10 turn หรือไอ้เจ้าการลิงก็ไม่ตายสามารถล้างได้ 10 turn นะครับเพราะงั้นถึงบอกว่า ให้ใช้ บาร์กี้หรือไม่ก็เป็นการลิงนะครับที่จะเพิ่มแต้มด้วยและสามารถล้างของปิดไม้ตายได้ถึง 10 turn นะ ถ้าหากไม่มีจริงๆแชงกลุ่มครับแชงกลุ่มไปเลยกัปตัน ง่ายเหมือนกัน <laughs> เพราะมันล้างให้เหมือนกันนะครับเห็นไหม ปีไม่ตายหายไปนะครับถ้าหากไม่มีบาร์กี้หรือการลิงแชงกลุ่มก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับอีกทางเลือกแบบว่าไม่ได้คูณตรงคูณแต้มนะแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไอ้เจ้า แชงนะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับจบๆประมาณนี้ครับ สุดท้ายนะครับบอสใหญ่นะครับ S นะครับใช้เพื่อเป็นซาโบเหมือนเดิมนะครับถึงมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่มันก็คูณแต้มเยอะเน้นย้ำนะครับ <laughs> ทีมผมนะครับตันก็คือจะเป็นจินเบนะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับ เป็นอาโคบี้นะครับ6ดาวของ Treasure Map เหมือนกันนะครับ เป็น แฟรงกี้ซันจินะครับ5ดาวบวกตัวฟรีนะครับ แล้วก็เป็นนามิคาริน่านะครับ6ดาวของ Treasure Map เป็นมิสเตอร์ทูนะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับต้องปลด limit นะเพราะมันมีอาบิละอันนี้การหิวข้าวได้นะครับคือแค่เวล1ก็พอนะครับเพราะมันเจอหิวข้าว1อันนะครับแล้วก็มี support สำคัญโคตรโคตร support ของมิสเตอร์วันกับมิสดับเบิลฟิงเกอร์นะครับตัวนี้ support อย่างโกงครับสามารถล้างของเกราะรุ้งได้4 turn นะ โคตรโกงนะครับตัวนี้ครับก็ทีประมาณนี้ครับใช้เพื่อเป็นซาโบนะครับ มาครับมาลุยกันเลยครับถ้าหากไม่มี support ทำยังไงล่ะ ไม่มี support ทำไงดีวะ ก็หาตัวละครที่สามารถล้างของเกราะรุ้งเอามาแทน จินเบ จินเบมันล้างได้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ฮะ จินเบมันสามารถล้างเกราะรุ้งได้ดีกว่าโอเคเพราะงั้นใช้ถ้าหากไม่ว่ะแล้วจะใส่ทำไมวะ จริงๆ support ก็ไม่จำเป็นดีกว่าลืมไปเพราะจินเบมันสามารถล้างเกราะรุ้งได้นะครับ <laughs> จินเบมันล้างเกราะรุ้งได้เพราะงั้น support ไม่จำเป็นนะครับผมลืมคิดตอนทำทีมเนี้ย ลืมคิดจริงๆว่ะ แล้วกูจะใส่ support ทำไมวะเนี่ย เพราะงั้นจินเบล้างได้นะครับ support เลยไม่จำเป็นนะ ก็ลืมไปคือ คิดทีมนี้ในไลฟ์เมื่อวานนะครับคิดเยอะจัดไง <laughs> กลุ่ม2นะครับเจอกับมิงโก้มีการปิดไม้ตายนะครับ6 turn แล้วก็ปิด skill ลูกเรือ ซึ่งโคบี้มีอาร์บีหลักกันปิด skill ของลูกเรือด้วย แล้วก็สามารถล้างของปิดไม้ตายได้ด้วย เพราะงั้นมันเลยค่อนข้างจะเหมาะมากๆ และก็ใช้เป็นซาโบนะครับผมพูดไม่ผิดใช่ไหมโคบี้ซาโบนะชอบพูดผิดเหลือเกินไอ้2ตัวเนี้ย แล้วก็โจมตีไปได้เลยครับ ลืมจริง <laughs> ลืมว่าจิมเบมันล้างได้เว้ยแล้วเมื่อวานก็ไม่มีใครเตือนผมเลยนะ <laughs> ในไลฟ์เมื่อวานน่ะ มาครับแล้วก็บอสนะครับมีโซ่นะครับมีเกราะฟ้า3เกราะรุ้ง3เกราะผ่าครึ่ง6นะครับลดโจมตี6 turn นะก็ใช้เป็นไอ้เจ้า แรงกี้ซันจิก่อนนะครับกด2ครั้งนะครับสามารถล้างโซ่ได้ถึง8 turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นนามิคาน่าเปลี่ยนร่างเป็นร่างของคาริน่านะครับและกดไม้ตายครับทำการล้างของเกราะฟ้าเกราะผ่าครึ่งนะครับและกดจินเบครับล้างของเกราะสีรุ้งนะครับจบนะครับ <laughs> เพราะงั้น support ไม่จำเป็นนะครับเน้นย้ำ support ไม่จำเป็นนะครับส่วนมิสเตอร์ทูนะครับกดไม้ตายไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ support ไม่จำเป็นนะครับเน้นย้ำ support ไม่จำเป็นแล้วนะ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ Treasure Map ของเดือนนะครับเห็นไหมมันจะง่ายกว่าบอสลับบอสลับเนี่ยจะยากที่สุดแหละครับไงก็สู้ๆนะครับถ้าหาก ไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องเล่นบอสลับก็ได้หรือไม่ก็ไปลองดูทีมอื่นๆดูนะครับแต่จริงๆคือจะพูดว่า มันยากจริงๆยากที่สุดแล้วหลายๆคนทั้งผมทั้งคนในกลุ่มทั้งฝรั่งทั้งคนญี่ปุ่นก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่งโคตรยากบอสลับเดือนนี้กดไลค์กดแชร์กดตามใจผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ